เดี๋ยวแม่มึงจะลำบาก สังเกตว่าคนมีเวลทั้งนั้นที่มาส่งของขวัญให้อ่ะ อีพวกผีมันเสนอนางหน้า ใช่คนมีเวลทั้งนั้น เชื่อฉันสิ
อุมาก อ่ะ
พูดเรื่องจริงนั่นแหละ
ทุกคนส่งของขวัญมาก่อนตาสุดท้ายตาสุดท้าย
ตาสุดท้ายแล้วสาวตาสุดท้ายแล้วนะคะนี่นะตาสุดท้ายแล้ว
เจ๊สำลีรอแล้ว
2 ทุ่มกว่าแล้ว เอาเทพมาแล้วเทพตาสุดท้ายแล้วมาแล้วเทพมาแล้ว
ทุกคนใครอยากไปส่งให้นางไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณตาสุดท้ายแล้ว
ส่งเลย
ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน มันก็เป็นโอเคมีสิทธิ์อะไรมาว่ากูอะ มนุษย์เหมือนกันค่ะ ไม่เอาค่ะ
คนมีเวลส่งให้คนมีเวร
แต่ไม่ใช่พ่อมึงแล้วกันเขาส่งให้อ่ะ เพราะพ่อมึงยังไปขี้ข้าเขาอยู่เลย
มึงก็สรรหาคำมาเนาะมึงก็สรรหาคำมาพิมพ์กันเนาะ
ให้เขาเปิด เอาเรื่องจริงพ่อมึงยังไปขี้ข้าเขาอยู่เลย เอาเรื่องจริงนะคุณมีแม่นะพ่อไม่มีขี้ข้า
มึง คิดได้ยังไงคนมีเวล ส่งให้คนมีเวร
ใช่กูก็เป็นคนมีเวรอยู่แล้วกูก็ยอมรับ
เออเอา
มีเวรมีกรรมอยู่แล้วชีวิตกูอ่ะ
แต่ห้ามมาว่าจะทำอะไรจะอะไรก็เรื่องของฉันแต่สรุปเลย
ใช่จะไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน จะไม่ใช่ เดือดร้อน เขาจะให้คนกินทำนู่นทำนี่ให้คนอื่นเขาอ่ะมึงเดือดร้อนหรือ ต้องว่าของ
ห้ามมามีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหาเราต้องช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้ไง เออเราต้องใจดีกับเขาสิเขาไม่มีโอกาสเรามีโอกาสอยู่แล้ว
แล้วเราก็ให้คนอื่นช่วยเราอีกทีหนึ่งเนาะ
ไม่ได้ช่วยแล้วเขาเรียกการแบ่งปันค่ะ
อ๋อ ก็คือเราแบ่งปันให้คนอื่นแล้วคนอื่นก็แบ่งปันให้เราอีกทีหนึ่ง
ใช่
ต้องใช้คำให้มันถูกพวกมึงใช้คำไม่ถูก
เรามีโอกาสไงล่ะ คนรู้จักเราเยอะเราก็ต้องแบ่งปันเขาก็ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ไง
ใช้คำให้มันถูกให้มัน
ตาสุดท้ายแล้วตาสุดท้ายแล้วสาว
ใช้คำให้มันถูก
อีนี่มึงก็ไปเม้นที่แพรรี่กินอะไรคะเนี่ยลงนรกไปก่อนแล้วมึงอะเวลก็ไม่มีเสนอหน้าเม้นมันสวยอีดอกลงนรกไปมึงไปถามเจ้าแพรรี่กินอะไร
ทุกคนคะแนนคูณ3ค่ะตาสุดท้ายแล้วมา
คุณสามลูกสาวคุณสามคุณสามเม้นให้คนด่าอยู่นั่นแหละ
ส่งของขวัญให้หน่อยคะแนนคูณ3 ตาสุดท้ายแล้ว
คุณสามลูกสาวตาสุดท้ายแล้ว คุณสามลูกสาวคุณสามลูกสาวลูกสาว
ตาสุดท้ายแล้วนะคะตาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปแล้วค่ะ
ตาสุดท้ายแล้วตาสุดท้ายแล้วคุณสามคุณสามคุณสาม
ให้แม่จ้อไปพักละพอละ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคุณสามคุณสามคุณสาม ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คุมโทนเสียงสงบเวอร์
ขอบคุณค่ะคุณสามคุณสามสุดท้าย 7 วิ
ขอบคุณนะคะคะแนนคูณ 3ค่ะ
16 วิ15 วิตาสุดท้ายละขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ12 วิ12 วิขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ส่งของขวัญชิ้นใหญ่ๆมานะ
8 วิ7 วิ6 วิ5 วิ
น้องรอน
3 วิต้องด่าค่ะ มันเม้นไม่ดีเราก็ต้องด่าอยู่แล้วไว้ทำไมอ่ะ เออแม่เรายังพูดเพราะกับเราเลยเขาเป็นคนทำให้เราเกิด
เออ อ๋อคือแม่เราไม่เคยพูดไม่ดีกับเราเลย
ไม่เคยเลยค่ะพูดเพราะ เพราะเราดีกับแม่เราไง
แล้วทำไมเราไม่คุยดีกับคนอื่นบ้าง
แล้วมันคุยไม่ดีแล้วก็คุยกับพวกมันทำไมไอ้พวกออกจากโพรงนะไม่คุยพวกเด็กไอ้โป่ง
ไม่เอาก็คือแม่เลือกคนคุยอยู่ก็คือถ้าดีก่อนเราก็จะดีด้วย
ไม่เอา ใช่ ไม่เอาเลยค่ะ ฉันใช้ชีวิตแบบมีคุณภาพ
เท่านั้น
เท่านั้น
มาเม้นเกรียนเม้นอะไรนี่ก็คือลงหลุมหมด
เอา จับลงนรกเลยค่ะหลุมไม่เอาแล้วค่ะลงนรก ให้ไปอยู่กับแม่มันในนรกนู่น
เป็นเพราะว่ามีคนเอาคำนี้ไปใช้เยอะไหมเราก็เลยเปลี่ยนคำใหม่
มันใช้เยอะเกินเอาลงนรกเลยมันอยู่ในนรกกับแม่มันนะ
อืม คำพูดดาราความหมายอบทองคืออะไรอ่ะคำพูดดาราความหมายอบทองคืออะไร
กบตองเขาก็เป็นคนเขามีความเป็นแม่มากกว่าแม่มึงอีกอีดอก
เห็นปะล่ะโดนด่าอีกมึง
เขามีความเป็นแม่นะเขาเลี้ยงลูกจนโตค่ะ
เออ เออ
ลูกเขาก็น่ารักเขาไม่ได้ตอแหลเหมือนมึงนะคะ
เออ
เขาว่าคนค่ะ
ถ้าแกไม่บล็อก FC แกจะเยอะกว่านี้
โอ้ย FC เหี้ยๆกูไม่เอาแล้วค่ะ จับลงนรกหมด FC ผีค่ะไม่เอาค่ะ
โอ้ เออ
ทักมาช่องแชทเต็มหมด
อืม
นี่เพลลี่ฉันจะเมาอะไรฟังเนี่ย มันมีเพื่อ <coughs> เขาเลี้ยงแมวประมาณ100-200 ตัวแมวหรือหมาอะไรก็ไม่รู้ เขาพิมพ์มายาวขนาดเนี้ย ตัวหนังสืออ่ะ เขาบอกแม่จ้อสนิทกับแพรรี่ขอเบอร์ขอไลน์แพรรี่ได้ไหม ฉันกล้า เขาบอกทำไมอ่ะแพรรี่เป็นคนใจดีใจบุญอยากให้แพรรี่มาทำบุญกับหมาบ้าง <laughs> ดูจะกล้ามา
แล้วแม่ช่วยเขาไปไหม
บล็อกไปเลยค่ะ
อ้าว
ก็มันมึงไม่มีปัญญาเลี้ยงมึงจะเลี้ยงไปเพื่อเป็นร้อยตัวเนี่ย มึงจะไปหาภาระทำไมอ่ะ
แล้วเราบางทีเรายังไม่มีเรายังเลี้ยงไก่ได้ล่ะ
ใครว่าฉันไม่มีอ่ะ ฉันมีลมหายใจฉันอยู่ไง
อ่ะเรามีเราคือเราเลี้ยงได้แต่ว่าคนอื่นนะต้องมีด้วย
ใช่ ไม่รู้อ่ะฉันมีลมหายใจของฉันอ่ะ
แต่แม่ก็ไม่ช่วยเขาใช่ไหม
บล็อกค่ะจะเหลือเอาลงนรกไปเลยค่ะไม่เอาค่ะ ช่วยมันทำไม
ขนาดเขามาขอความช่วยเหลือดีๆนะ
ไม่เอาค่ะ มันเลี้ยงเป็นร้อยตัวน่ะมันก็โอ้ยเงินเข้า300
อืม เนี่ยคืออยู่ดีๆนั่งเงี้ยก็มีเงินเข้าตลอด
ใช่
เคยมีไหมพอเงินเข้าปุ๊บเจ้าหนี้ทักมาปั๊บ
ไม่มีอ่ะ บางทีไม่ได้ไลฟ์หลับไปเนี่ยเขาก็ให้มาแล้วบอกแม่ขึ้นไลฟ์หน่อยเขาจ้าง500เราก็ต้องไลฟ์ไง
โอ้ ให้เงินเรา500เพื่อจ้างเราขึ้นไลน์นะ
ใช่ เขาจะทักแม่ไปไหนแม่ไปไหน
ไม่ได้ให้ไม่ได้พูดให้เจ้าหนี้รู้คือสงสัยเพราะว่าแม่เขาเป็นคนไลฟ์ตลอดเวลาใช่ไหมสมมติดิฉันเป็นเจ้าหนี้ถ้าดิฉันเป็นเจ้าหนี้ดิฉันก็ตามไลฟ์แม่จออย่างเงี้ยแล้วถ้าแม่จอมาเนี่ยมีคนโอนมาแล้ว 300ถ้าเป็นฉันเป็น
โอ้ยไม่มีเจ้าหนี้ตามไรอ่ะอุ้ยเราก็พูดเกินไม่ใช่กล้าเจ้าหนี้ตามไร โอ้โห
เอ้าก็เนี่ยเจ๊สำลียังอยู่เลยอะ
โอ้ยก็ไม่ตามไรเราก็มาเป็นปีๆแล้วให้เขาอ่ะ ไม่เห็นตามเลย
อ๋อมันแล้วเขาก็ดูเป็นบางครั้ง
เออเขาจะมาเฝ้าเพื่อ เขาคงจะว่าขนาดนั้นเขามีธุรกิจของเขา เออ ฉันกล้าฉันไล่ทั้งวันทั้งคืนหลับฉันยังไล่เลย ขี่ยังไล่เลย
ก็ไม่รู้อ่ะเผื่อแบบว่าไลฟ์แล้วแบบเจ้าหนี้ตามตลอดแล้วก็แบบ
อย่างเงี้ย
พอมีเงินเด้งมาปุ๊บเจ้าหนี้ทักมาบ้างใช้หนี้ด้วยนะอย่างเงี้ยไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
อืม ไม่มีค่ะทุกคน
ก็ไม่รู้เนี่ยวันนั้นใครซื้อนี่ให้เนี่ย
เออ
ใครซื้อให้
แต่เหมือนโดนมนต์สะกดนะอยู่ดีๆแบบอยากให้ก็ให้เองนะจริง เออ
เนี่ยเป็นที่ซื้อให้ฉันนะเนี่ย
จริงนะทุกคนแต่บางทีฉันอยากให้นางฉันก็ให้เองเฉยๆเลยนะ แม่ทำของไหมมีมนต์ของมนต์ดำไหมเนี่ยที่ห้อยอยู่เนี่ยสามารถแบบไล่มนต์ได้ไหมประคำในคอเนี่ย
บางครั้งเราก็ต้องตื่นนะเรียนเก้า เปล่านะให้โรงเรียนบ่อยเป็นพันที่เขาเอาเงินสดไปโรงเรียนวันใหม่นะ
สามารถจะเรียกผู้ชายได้ไหมประคำ ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องใช้เงินเรียกเงินไม่ต้องเรียกแล้วมันมาจริงเราไม่มีเงินสักบาทมันก็มา โอ้โห
เดี๋ยวหนูจะลงละหนูถามแม่อีกคำถามสุดท้ายตั้งแต่มาอยู่เนี่ยจะอยู่นอกบ้านกี่คนละได้กี่คนละ
โอเค ชักว่าเอา
เอาดีๆไม่ได้เลยเหรอ
เรื่องจริงเรื่องจริงเนี่ย
ฮะ ไม่มีมาเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่เชื่อหรอกเนี่ยโกหก
เรื่องจริง
แม่ต้องตื่นก่อนแม่ออกไปหาดทุกวัน
ไม่เอา
ก็วันนั้นก็มาเหรอมาอาบน้ำอาบอะไรอ่ะ
โอ้ยไม่มีไม่มีไม่เอา
เนี่ยกลัวคนรู้กลัวโดนแย่ง
ไม่เยอะว่าเราแย่งเราไม่ไม่ ไม่โกหกอยู่แล้ว
ก็คือไม่มี
เดี๋ยววันนี้ บ่าววันนี้ว่าจะมาเนี่ยเอาผู้ชายเอา700
เราสู้ราคาไหม
เดี๋ยวต้องให้เทพ ให้เทพจ่ายให้ อันนี้ถ้าเป็นเทพนะ
คือยังไงไม่เข้าใจ ให้เทพใจให้คือเรายืมก่อนเนี่ยเหรอคะยืมเงินเทพเหรอ
ไม่ยืมแล้วก็โผยก็เปย์เป็นแสนสองแสนแล้ว
อ๋อคือจ่ายให้เราเหมือนที่จะฝอยจ่ายให้อะนะ
ใช่คนนี้ก็โผย ให้ผู้ชายที่ให้จ้างเป็นพันหน่อยขี่มอซ้อนมอไซค์มาเนี่ย จะซื้อของอะไรให้ซื้อจักรยานให้น้องเลยซื้อหมด
แล้วเขาได้ อ๋อไม่ใช่เงินเรามีเทพช่วย
ใช่เขาเปย์มาหลายแสนแล้ว
โอ้โห
เขาใจดีกับเราไง
ฝรั่งวันนั้นคอนเทนต์ไหมฝรั่งวันนั้นหนูถามเรื่องฝรั่งวันนั้นหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คอนเทนต์แล้วฉันก็เต้นอยู่แล้วตอนนี้ฉันก็เอาสายใส่
อ่า
เอาสายใส่นี่ใช่ป่ะแล้วฝรั่งมันพอดีมันก็จับสายนั่นแหละ
อ่า
แล้ว
เขาขอเช็คของเงี้ยเหรอ
มันจะ มันจับเราเลยแล้วมันแต่ติดสายใส่สายอยู่เบลอเยอะนะฉันก็เต้นไงให้คนเขาบอกหัวเราะ <laughs> ฝรั่งมันจับแล้วตอนนี้พวกนั้นมันอัดคลิปไว้ แล้วมันขอไลน์ด้วยนะมันจะมาหาฝรั่งอ่ะ
เอ้าฝรั่งไม่ได้กลัวเหรอ
มันจะกลัวแล้วมันส่งมันไม่ดูด้วย
อ้าว ทำไมในคลิปที่เขาทำออกไปเหมือนว่าฝรั่งกลัวล่ะ
โอ้ยไม่กลัวแล้วโอ้ยมีไลน์เนี่ยมีไลน์หมดแน่มันส่งมันเดี๋ยวจะส่งให้หนอนดู
เอาฝรั่งรู้ใช่ไหมว่าเรามีงู
โอ้ยฝรั่งมันชอบ ฝรั่งมันชอบเราก็เคยเป็นมาก่อนแต่ก่อนนี้
อ้าวเหรอไม่หนูดูในคลิปหนูนึกว่าเออฝรั่งนึกว่าแม่เป็นสาวแล้วก็ฝรั่งก็แบบ
มันไม่กลัวนะมันไม่กลัวเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนนั้นในไลน์อยู่เนี่ย มันไม่ของแปลกนี่เสนอ
อ๋อเหรอ
มันเสนอนางหน้าชอบของปลอมของแปลกลงนรกไปเลยเว้ยไม่มีมึงไม่ต้องออกความคิดเห็นลงนรกไปก่อนมึงอะ
อ้าวเหรอ จริงเหรอเอาแม่อย่าพี่แม่อย่าไปเรื่อยนะมีคนบอกว่าแม่ไปเรื่อย
พูดเรื่องจริงฝรั่งหมูก็ชอบหมูฉันเคยเป็นกับเด็กกอรอมาก่อนพญาเนี่ย
เขาหนูเข้าใจแต่มันเหมือนในคลิปอะมันเหมือนฝรั่งตกใจมากเลยนะ
ไม่เหนียว เนี่ยโอ้ยฉันไม่โกหกแพรรี่
แล้วทำไมในคลิปฝรั่งดูตกใจอะ
มันจะมาหาฉันนี่เลยซ้ำ ไม่เอา
เหรอ
อืม
อ๋อ
มันเป็นฝรั่งขี้นกอ่ะ
บูลลี่แล้วเนี่ยบูลลี่แล้วเนี่ย
เข้าใจไหม ไม่ใช่บูลลี่นะเรื่องจริงมันมีฝรั่งขี้นกเยอะ
บูลลี่แล้วเนี่ย แล้วเราดิวไหมเราดิวไหมไม่ดิว
ฉันก็เล่นขำๆกับมันไปอย่างนั้นแหละ
สื่อสารได้เหรอแม่พอสื่อสารได้เหรอ
พูดไม่ได้ลืมไปหมดแล้ว ลืมไปหมดแล้วแล้วก็พูดแอะเอาแอะไปนั่นแหละ ลืม
มีคนบอกว่าฝรั่งเป็นลับก็เยอะนะ
โอ้ยแต่เยอะแยะไปโหยิ่งกว่าอีก
วันนั้นอาจจะเป็นลับก็ได้นะวันนั้นน่ะ
ทั้งหลับรับรับ จริง
ถ้าคุณนึกสภาพมัน
เนี่ยตะตังมาเรียกพ่อไวรี่เนี่ย
ทุกคน ทุกคนลองนึกภาพฝรั่งวันนั้นเป็นลับแล้วไปหาแม่จอลองนึกภาพ จะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยบางทีขี้พุ่งเลยนะ เคยเห็นไหมห้องแอร์ ห้องแอร์เนี่ย มันกลิ่นแรงมากเลยอ่ะ ต้องรีบเข้าห้องน้ำแล้วเปิดประตูมาไม่ทัน แล้วกลิ่นแรงมากเข้าใจห้องแอร์ไหม
กินอะไร
กลิ่นขี้อ่ะ ฮะ โอ้ยไม่ได้ยินเสียงแพรรี่เลยเนี่ย โอ้ยไม่ได้ยินเสียงแพรรี่
ผู้โทรมาแล้วแม่แค่นี้แหละ
โอเคโอเคบ๊ายบาย
ค่ะเดี๋ยวไม่รบกวนแล้วแม่ไว้คุยกันใหม่ด้วยพีเคใหม่
โอเค โอเคขอบคุณโอเคขอบคุณมากนะคะ
ไปแล้วค่ะทุกคนไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ค่ะ
แม่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Merry Christmas ค่ะแม่เจ้า